สวัสดีค่ะก็มาเจอกับรัชนีงานผ้า handmade นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเซตเย็บผ้าปิดจมูกกันนะคะ หนึ่งเซตนี้สามารถทำผ้าปิดจมูกได้ประมาณ สิบสอง ชิ้นถึง สิบสาม ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคอตตอน ที ซี นะคะ รวมกัน สี่ ชิ้นได้ หนึ่ง เมตรนะคะ เลือกได้ สี่ สี สี่ลายค่ะ ลายจะมีเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ อันนี้ หนึ่ง เมตร แล้วก็จะเป็นผ้า ผ้าสาลูนะคะ สาลูซับใน สาลูซับในตัวนี้ สาลูซับในตัดเป็นสองชิ้นนะคะ สาลูครึ่งเมตรค่ะ นี่คือผ้าคอตตอนนะคะ แบบนี้ คอตตอนแบบนี้ใช้สี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จะอยู่ด้านใน แล้วก็จะมี แผ่นกรองอากาศนะคะ แผ่นกรองอากาศเราจะไว้ด้านในนะคะ แผ่นกรองนี้ประมาณสองเมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้างเกือบแปดสิบเซนติเมตรนะคะ แผ่นกรองก็จะไว้ด้านในนะคะ ด้านในของผ้าคอตตอนอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะดูหนาดูมีมิติค่ะ แล้วก็จะมียางยืดนะคะ ยางยืดสามมิลนะคะ ยางยืดสามมิลหกเมตรนะคะหกเมตรหกเมตรสำหรับผ้าปิดจมูกสิบสองชิ้น แล้วก็จะมีลวดสิบสองเส้นค่ะ ส่วนลวดนะคะ เราก็เย็บติดไปกับผ้าปิดจมูกแบบนี้เลยนะคะ ลวดมันจะเป็นลวดแบบอ่อนนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ ปรับได้ตาม รูปโพรงจมูกของเราเลยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจตัววาล์วนี้นะคะ ตัววาล์วนี้เราจะขาย หนึ่งชุด หนึ่งชุดสิบตัวนะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวาล์วค่ะ วาล์วก็จะมีวิธีการติดให้ดูด้วยนะคะ เลื่อนดูในคลิปหรือเลื่อนดูใน YouTube หรือว่าในเพจได้นะคะ สำหรับวาล์วหนึ่งตัวนะคะ จะประกอบด้วยสามชิ้นค่ะ อันนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีแผ่นซิลิโคนสีเหลืองอยู่ด้านในอีกหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งตัวจะประกอบด้วยสามชิ้นค่ะ แล้วเราก็จะแถมแบบให้ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่คือหนึ่งเซตนะคะสำหรับทำผ้าปิดจมูกนะคะ ราคา สองร้อยบาทนะคะสำหรับเซตนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถอินบ็อกซ์มาได้ที่เพจรัชนีงานผ้า handmade ได้นะคะ ส่วนวิธีการทำสามารถเลื่อนดูได้ในเพจหรือว่าใน YouTube ได้นะคะ เราจะมีวิธีการทำไว้ สำหรับการตัดผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้ผ้าหนึ่งชิ้นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่ง หนึ่งเมตรนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทบครึ่งเป็นสี่ สี่ชั้นค่ะ ผ้าคอตตอนทบซึ่งทบครึ่งสี่ชั้นก็จะได้เป็นผ้าปิดจมูกหนึ่งชิ้นนะคะ ทบแบบนี้นะคะ เราจะวางผ้า เราจะวางแบบไว้มุมแถวนี้นะคะ มุมที่เป็นสันทบ อย่าเพิ่งไปวางมันนะคะ เพราะว่าถ้าเราวางตรงนี้ปุ๊บมาอย่างนี้ แล้วก็ มาวางตรงนี้แล้วก็ขีดช็อคก่อนนะคะ แล้วเราก็ตัดออกมาตรงนี้เราสามารถขยายออกได้นะคะ เมื่อเราตัดตรงนี้ออก ตรงนี้มันสามารถขยายออกมาได้ ก็จะได้อีกสักประมาณ สองชิ้นนะคะ สองชิ้นที่เหลือคือเราสามารถมา แมทด้วยกันได้นะคะ คืออันนี้สองชิ้น อันนี้สองชิ้นก็เป็นผ้าปิดจมูกหนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหมคะ